สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ถึงตอนนี้คำถามว่าใครจะมาคุมทีมลิเวอร์พูลต่อจากเยอร์เก้นคล็อป น่าจะตอบไม่ยากนะครับ ชาบี้อลองโซคือเต็งจ๋าแบบนอนมาเลย คือถ้าไม่พลิกล็อกมโหฬารเนี่ย คุณชายเขามาแน่นะ แต่มันก็ยังมีส่วนหนึ่งนะครับ สงสัยว่าเฮ้ยอลองโซเนี่ยใช่จริงเหรอ นะ เก่งพอจะมาแทนคล็อป ได้จริงหรือ อ่ะ อันนี้มันก็อยู่ที่ว่ามองมุมไหนนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเอาไปเทียบกับคล็อปตัวตัวเลยเนี่ย มันก็ยังไม่ถึงหรอก แต่ถ้าดูจากกุนซือรุ่นเดียวกัน เป็นคนที่ว่างอยู่ สามารถเข้ามาคุมทีมระยะยาว สร้างทีมระยะยาวอย่างต่อเนื่องเนี่ย ชาบี้อลองโซตอนนี้ เจิดจ้าที่สุดในบรรดาคนรุ่นเดียวกันนะครับ ผลงานมีให้เห็นนะครับ จากการพาทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนำจากฝูงบุนเดสลีกาอยู่ ฤดูกาลนี้เล่นไป สามสิบเอ็ด นัดรวมทุกถ้วย ไม่เคยแพ้นะครับ มีแค่เสมอ สี่ นัดในลีกเท่านั้นเอง นอกนั้นชนะรวดเลยนะ อลองโซ่นี่เข้ามาเปลี่ยนทีมจากเมื่อก่อน เคยโดนดูถูกนะครับว่าเป็นทีม Neverkusen Never ที่แปลว่าไม่อะนะครับ เหมือนกับไม่มีทางเป็นแชมป์อะไรเงี้ยนะครับ Neverkusen แต่อลองโซ่เข้ามาเปลี่ยนให้เป็น Leverkusen โฉมใหม่ นะครับ New Look เล่นบอลมีวินัยนะครับ แท็กติกเป๊ะเลย รู้จักเล่นตามแผน ไม่ใช่เล่นเอามันแบบสมัยก่อนนะ นักเตะนี่ฟิตมากเลยนะครับ ดุดัน มีความมั่นใจสูงนะครับ ขนาดกรานิตชาก้าท่านผู้ชมจำได้ไหม ชาก้านี่คือหมดอนาคตกับอาร์เซนอลไปแล้วนะครับ แต่พอย้ายไปอยู่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย เกิดใหม่เฉยเลย <laughs> จากการปั้นของชาบี้อลองโซ่นะครับ อันนี้เหลือเชื่อมากเลยนะ ล่าสุดที่ถล่มบาเยิร์นมิวนิก สามศูนย์ อลองโซ่เนี่ยยิ่งตุนบารมีเพิ่มนะครับ เพราะว่าเกมนี้เลเวอร์คูเซ่นชนะด้วยแท็กติกจริงๆเลย ตัวเนี่ยเป็นรองอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาตั้งรับแล้วรอสวน เปลี่ยนจากรับเป็นรุกเร็วนะครับ จบเร็วแล้วก็เฉียบขาดด้วย บุนเดสลีกาตอนนี้เหลืออีกแค่ สิบสาม เกมจะจบอยู่แล้วนะครับ เลเวอร์คูเซ่นมีสิทธิ์เป็นแชมป์สูงมาก แล้วก็อาจจะไม่ได้แค่แชมป์เดียวด้วยนะ เดฟเบโพคาวตอนนี้เข้าถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ ยูโรปาลีกเข้ารอบ สิบหก ทีมเช่นเดียวกับลิเวอร์พูล นะ อ่า <laughs> ไม่แน่นะครับ เผลอๆได้เจอกันในรอบลึกๆนะครับ เลเวอร์คูเซ่นกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะ รอบ สิบหก ทีมยังไม่เจอเพราะว่าเป็นทีมวางทั้งคู่นะครับ แต่รอบลึกกว่านี้ อ่า ไม่แน่เราอาจจะได้ดูชาบี้อลองโซ่ดวลกับเยอร์เก้นคล็อป จะได้วัดกันไปเลยนะครับว่า มันเป็นยังไง <laughs> นะ จะได้ดูเห็นเห็นจะจะกันไปเลยนะ อลองโซ่เพิ่งอายุ สี่สิบสอง นะครับ ประสบการณ์คุมทีมอาจจะน้อยนะ เคยทำมาแค่เรอัลโซสดัดชุด บี นะครับ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็เพิ่งจะคุมทีมเป็นปีที่สอง แต่เขาฉลาด เรียนรู้ไวนะ เคยร่วมงานกับสุดยอดกุนซือมาหลายคนนะครับ ตั้งแต่ราฟาเบนิเตส บิเซนเตเดลบอสเก้นะครับ โชเซ่มูรินโญ่ คาร์โลอันเชลอตติ รวมทั้งเป๊ปกวาดิโอล่านะครับ เคยเป็นลูกทีมของเป๊ปมาแล้วสมัยอยู่กับบาเยิร์นมิวนิก คุณพ่อของเขาเปริโก้นะครับคุณพ่อเปริโก้ก็เป็นนักบอลเก่านะครับเล่นมิดฟิลด์เหมือนลูกอ่ะ <laughs> เคยได้แชมป์ลาลีก้ามาสามสมัยกับเรอัลโซสตัดและบาร์เซโลนาเก่งมาตั้งแต่รุ่นพ่อเลยนะครับ ชาบีอลองโซ่เคยบอกว่าเขาสนใจงานกุนซือมานานแล้ว ชอบถามโน่นถามนี่นะครับโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยเคยบอกว่า ถ้าชาบีอลองโซ่เลิกเล่นบอลเมื่อไหร่ต้องเป็นโค้ชที่ยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับอลองโซ่นี่เหมือนเป๊ปนะครับ แทบจะเป็นโค้ชในสนามเวลาลงเล่นอยู่แล้ว <laughs> คือมันมองเกมขาดอะไรประมาณเนี้ยนะ เป๊ปเองก็เคยพูดถึงอลองโซ่ว่ามีความใฝ่รู้นะครับพยายามเข้าใจเกมในระดับสูงตลอดเวลานะ รู้ว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยต้องเตรียมทีมยังไงให้ชนะอลองโซ่ไปได้สวยแน่นอนในอาชีพกุนซือเป๊ปว่าไว้อย่างนี้นะครับ บอลสไตล์ชาบี้อลองโซ่ก็คือจะเน้นความแน่นอนนะครับ แต่ก็กระตุ้นให้นักเตะกล้าเล่นนะกล้าเปิดเกมรุกด้านข้างเจาะตามช่องเหมือนสไตล์ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับส่วนเกมรับ อาจจะไม่ counter press จัดๆแบบลิเวอร์พูลของคล็อปนะครับ ชอบรับลึกตามสไตล์มูรินโญ่มากกว่า รับลึกแล้วก็รอชิงจังหวะสวนกลับเร็วนะครับ ถ้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลก็คงต้องปรับตัวเข้าหากัน พอสมควรนะครับมันต้องปรับอยู่แล้วล่ะนะ ดูแล้วอลองโซ่เนี่ย น่าจะมาแนวเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามากกว่า <laughs> นะ น่าจะเป็นแนวเป๊ปมากกว่านะครับ ถ้าถามว่าชาบีอลองโซ่ เก่งจริงไหม เก่งดิ <laughs> เก่งนะครับเพียงแต่ว่ามัน มันก็ต้องปรับตัวนะครับ นะ โค้ชต้องปรับเข้าหานักเตะนักเตะก็ต้องปรับเข้าหาโค้ช อาจจะต้องใช้เวลา สักแป๊บหนึ่ง นะครับ มันไม่มีอะไร ราบรื่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับมันต้องปรับเข้าหากันนะแต่แฟนหงส์ก็จะอ้าแขนต้อนรับเขาแน่นอนในฐานะคนเก่าคนแก่นะครับ ชาบี้อลองโซ่เคยเล่นให้ลิเวอร์พูลห้าปี เป็นแชมป์ยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยกันเมื่อปี สองพันห้า ก็ยุคสตีเวนเจอราร์ดนั่นแหละนะ เป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพปี สองพันหก นะครับ ในส่วนของนักเตะ บารมีของอลองโซ่ที่เคยเป็นแชมป์โลก แล้วก็แชมป์ยุโรปกับทีมชาติสเปนมานะครับเป็นแชมป์ลาลีกากับเรอัลมาดริดแชมป์บุนเดสลีกากับบาเยิร์น ผลงานระดับนี้เนี่ยมันซื้อใจได้นะครับ มัน มันทำให้ลูกทีมยอมรับได้ไม่ยาก พูดตรงๆนะ อย่างน้อยก็จะเปิดใจให้ให้โอกาสนะครับจากนั้นค่อยมาเรียนรู้เพิ่มเติมเวลาทำงานร่วมกันอีกทีหนึ่งนะครับอลองโซ่นี่เคยพูดไว้เมื่อห้าปีที่แล้วว่า เขามีความฝัน อยากคุมทีมลิเวอร์พูลนะ ห้าปีที่แล้วเคยพูดไว้นะครับว่าอยากคุมทีมลิเวอร์พูลนะ คืออดีตมันผูกพันกัน เขายังรักลิเวอร์พูลเสมอนะครับ วันหนึ่งถ้าเขาพิสูจน์ตัวเองว่าดีพอ ทำไมเขาจะไม่อยากมาคุมทีมหงแดง อ่ะ ก็พูดตรงๆนะครับ มีความฝันอยากมาคุมลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะ ดูแววแล้วเขามาแน่ คุณชายมาแน่ <laughs> นะ แล้วมันก็จะเป็นการประจนภัยที่น่าตื่นเต้นอีกยุคหนึ่ง ของลิเวอร์พูลด้วยเป็นการเปิดประตูสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริงนะครับท่านผู้ชมครับ อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของภารกิจของเยอร์เก้นคล็อป และ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่อีกสามเดือนกว่าๆเนี่ย มันก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปยังต้องเน้นกันนัดต่อนัดนะครับ งานหนักรออยู่นะ วันเสาร์นี้ลิเวอร์พูลต้องบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด เป็นคู่แรกของพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งทุ่มครึ่งเมืองไทย ไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย ลิเวอร์พูลไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดสองปีหลังสุดไม่เคยชนะนะครับเสมอ สามสาม แล้วก็แพ้ สามหนึ่ง นะ เบรนท์ฟอร์ดตอนนี้ยิ่งได้ดาวยิงไอแวนโทนี่กลับมาแล้วเกมรุกมันเฉียบขาดกว่าเดิมซะด้วยนะครับ ทีมนี้เป็นทีมจอมสวน สวนกลับน่ากลัวแข็งแรงแล้วก็เร็วมากเลยนะครับ ลิเวอร์พูลคงต้องพยายามเก็บบอลให้ชัวร์ๆอย่าเปิดโอกาสให้เบรนท์ฟอร์ดสวนได้ง่ายๆนะครับต้องเก็บบอลไว้นะครับ ใจเย็นๆต้องใจเย็นๆต้องมีสมาธินะครับหงแดงนัดนี้โมซาร่ากลับมาซ้อมได้แล้วนะครับน่าจะมีชื่ออยู่ในทีมนะ แต่ข่าวร้ายก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่เจ็บเข่าซ้ายต้องพักนานกว่าที่คิดนะครับ เทรนต์เนี่ยน่าจะพักอย่างต่ำห้านัด ก็คือ เกมพรีเมียร์ลีกที่จะเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับเจอลูตันเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์รวมทั้งคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศกับเชลซีด้วยนะครับ เทรนต์น่าจะลงไม่ได้นะ เอฟ เอ คัพรอบห้ากับเซาท์แฮมป์ตันก็น่าจะยังไม่พร้อม แต่เขาน่าจะกลับมาทันนัดเจอ Manchestercity สิบ มีนาคม นะ เกมนั้นตัดสินแชมป์นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้โจโกเมสกับคอนเนอร์แบรดลีย์ต้อง standby ลงแทนเทรนต์ไปก่อนนะครับ ส่วนโดมินิกโซบอสไลที่เจ็บเอ็นเข่าก็อาจจะอดเล่นคาราบาวครับนัดชิงเช่นเดียวกัน ลิเวอร์พูลต้องประคองให้ดีนะครับอัตราเสี่ยง ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะ ขณะที่ Manchestercity กับอาร์เซนอลสัปดาห์นี้ก็เตะวันเสาร์ทั้งคู่นะครับ อาร์เซนอลไปเยือนเบิร์นลี่ตอนสี่ทุ่มเมืองไทยส่วนซิตี้เล่นในบ้านเจอเชลซี เที่ยงคืนครึ่งนะ ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาทั้งสองทีมนะครับ เรือใบสีฟ้าเนี่ยอาจจะขาดแจ็คกรีลิชกับแบร์นาโดซิลวาซึ่งเจ็บจากเกมแชมเปี้ยนส์ลีกช่วงกลางสัปดาห์แต่ตัวอื่นแทนกันได้นะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ซิตี้ก็จะกดดันลิเวอร์พูลไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอกันเอง ในบิ๊กแมตช์สิบมีนาคม พูดถึงเกมนี้แล้วเนี่ยสิบมีนาเนี่ยโอ้โหขนมันลุกสู้ <laughs> แทบจะอดใจรอไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมครับโอเค เหลืออีกไม่ถึงเดือนเจอกันแน่นอนนะครับดูกันต่อไปนะ วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วย คลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ